ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการอัพสกิล Assassin สาย PVE นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลงวิธีการอัพของสาย PVP ให้ เพราะว่าจริงๆผมทำไปแล้วแหละ แต่ว่าคลิปคลิปมันยาว แล้วผมตัดแยกจะได้ไม่งงด้วย หลักๆคือต้องพูดเรื่อง skill point ก่อนละมั้ง skill point ของผมอยู่ที่ สองสามเจ็ด อันนี้คือน้อยนะ ค่อนข้างน้อยเลย แล้วก็วิธีเพิ่ม skill point จะอยู่ที่ตัว rune ที่ไม่ได้จากการเอ่อที่ไม่ได้จากเลเวลนะ ก็จะอยู่ที่ rune ด้วย ก็คือ rune ตัวนี้ ตัวนี้แจกน่าจะได้ทุกคน ก็ผมแนะนำว่าให้ใส่ไป อันนี้ผมอัพด้วยเพราะว่ามันได้ค่าแม่นยำยี่สิบห้านะ ถ้าใครยังไม่มีงบอะไรเงี้ยก็ยังไม่ต้องอัพ ปล่อยทิ้งไปก่อน ทำอย่างอื่นไปก่อน เออ หลักๆน่าจะประมาณนี้ ก็คือได้จากนี่ เออ ก็คือตัวแบบ rune แบบปกตินี้ก็คือจะได้ skill attribute point ซึ่งผมว่าดีนะ ผมอยากไปเปลี่ยนด้วยซ้ำ ผมว่าไอ้ critical hit เนี่ยเริ่มไม่ดีแล้ว <laughs> ที่มีดีนะ ที่มีดีส่วนตัวผมคิดว่าคือ skill attribute point กับแม่นยำที่ดี ที่เหลือที่เหลือส่วนตัวผมเฉยๆสำหรับ Assassin อ่ะ ก็เรื่อง skill point ไปแล้ว อ่ะ ก็เอาสาย PVE ก่อนละกัน PVE PVE ของผมคือนี้ อ่ะ สาย PVE สาย PVE สกิลหลักคือสกิลนี้เลยครับ ก็คือท่า Shadow Rainfall นะ ท่านี้ อันนี้ผมตีหุ่นในบ้านนะ หุ่นในบ้านแม่งคือหลบเยอะมาก เนี่ย ก็จะขึ้นหลบหลีกหลบหลีกหลบหลีก แล้วก็ แล้วก็เกมค้าง โอเค เซิร์ฟดี <laughs> ก็หลักๆอะของผม damage ตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละ ปาหุ่นในบ้านแบบไม่มี buff อะไรนะ ก็ประมาณหมื่นหนึ่ง แล้วก็ถ้า Rainfall เนี่ย ผมเพิ่งจะรู้ไม่นานนะว่ามันได้ มันได้ตีหลังด้วยนะ ผมไม่แน่ผมไม่แน่ใจแล้ว <laughs> บางครั้งอ่ะ บางครั้งมันก็ขึ้น มันจะขึ้นว่า rear rear strike แบบตัวเล็กๆ ต้องซูมเข้าไปดูอ่ะ บางทีจะขึ้น บางทีก็ไม่ขึ้น หรือมันไม่ได้ก็ไม่รู้ อันนี้งงเหมือนกัน แล้ว แล้วก็ถ้าเอาไปชี้อ่ะ เอาไปอ่านเนี่ย มันไม่บอกว่าได้ แต่ถ้า ท่านี้มั้ง ท่านี้ ท่านี้ก็ไม่ได้บอกว่าได้นี่หว่า แต่ท่าเนี้ยได้ ตีหลัง เออ ก็ประมาณนั้น ท่าหลักที่เราใช้คือท่านี้ครับ Rainfall ก็สำหรับใครที่เป็น Assassin อ่ะ ที่เพิ่งเล่นใหม่เลย ไอแถวสี่เนี่ย แถวสามแถวสี่มันจะไม่ปลดให้ใช่ไหม มันจะได้จากตัว ตัวคัมภีร์ซึ่งเกมแจกอ่ะ ก็เลือก เลือกมาเลย เลือกมาเลย อันเนี้ยได้ใช้ยาว ได้ใช้เก็บเวล ได้ใช้ตีบอส Assassin ผมว่าเป็นอาชีพที่ตีบอสแรงแบบต้นๆ ผม ผมไม่มี ไม่มี Slayer กับไม่มี Archer อยู่ในตี้ ผมก็เลยเอาไปเทียบไม่ได้ แต่แบบ damage ของผมมันจะ boost สูงกว่าชาวบ้านเขาแบบโหอยู่สำหรับ Assassin ท่านี้คือท่า เอ่อ PVE หลักที่เราใช้ ก็ต่อไปก็จะเป็นท่า Mark of Death Mark of Death ก็เป็นเหมือนกันคืออันที่สี่ อันที่สี่มันคืออะไร เพิ่มความเสียหายทั้งหมดที่สร้างแก่ monster เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือเอามาแบบ burst เมื่อกี้ผมตีธรรมดาอยู่ที่ หมื่นหมื่นใช่ไหมตอนคีหมื่นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมใช้ buff แล้วลองตี อ่ะมีหมื่นหกนะ มีหมื่นหกโผล่มา เอา buff หมดแล้ว มีหมื่นเก้าเมื่อกี้ตอนสุดท้าย ก็ประมาณนี้แหละ มันเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ หมื่นเก้านะ แรงแรงแรงท่านี้แรง มันอยู่มันอยู่แว็บแว็บเดียวก็จริงแต่ว่าคุ้มคุ้มที่ใช้มาก อีกท่าหนึ่งที่ผมใช้ก็คือ ไอ้ท่านี้ครับ ก็คือ Shadow Beheading มันอ่านว่า Beheading วะ เออ นั่นแหละ ก็คือท่าท่านี้ ปึ๊บแล้วมันจะปล่อย ดาวกระจายออกมา แล้วมันก็จะดูดเข้าหาตัวเรา ก็ตอนที่เราใช้นะ ถ้า ถ้าไอ เออ Shadow Beheading เนี่ย Beheading หรือ Beheading เหรอ Beheading เนี่ยศัตรูจะติด debuff เออ อันนี้ก็คือได้รับความเสียหายที่ได้รับ ความเสียหายที่ได้รับ เอ่อ เพิ่มความเสียหายที่ได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้สูงสุด เจ็ด เจ็ดขั้น เจ็ด ห้า สามสิบห้า ก็คือโดนความเสียหายแรงขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก แต่เปอร์เซ็นต์ที่มันเขียนก็เท่านั้นแหละ ผมก็เอาเท่านั้น อ่ะ อย่างนี้เสร็จมา เดี๋ยวมันก็ดูดเข้าตัวเรา อ่ะ stack เจ็ด แล้วเราก็ combo กับท่า เอ่อ เพิ่มตีมอนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอีกท่าหนึ่ง ท่าพิษ <coughs> ท่าพิษ ท่าเนี้ยส่วนใหญ่คนไม่ค่อยรู้ แต่ไอ้ท่าเนี่ย ปี อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ท่า Shadow Beheading เนี่ยไม่ได้อัพอะไรเลยนะ ไม่ต้องอัพ ไม่ ถ้าใครอยากอัพอะไรก็อัพได้ แต่ผมไม่อัพ เพราะว่า อัพไปก็มีค่าเท่ากัน ไม่ไม่ต่างกัน ถ้ามันไม่ได้แรงเอามาใส่ debuff ไปเฉย ท่าต่อไปคือท่า Toxic Spray เราใส่มาแต่เราไม่ใช้นะ แค่ใส่มาเฉยๆ แค่ใส่มาเฉยๆ ทำไมถึงใส่มาเฉยๆ เพราะว่าท่าเนี่ยลองอ่านที่มันอธิบายนะ มันจะเขียนว่า เออ อ่านอ่านแค่บรรทัดที่สามเลยก็ได้ ในขณะ ขณะที่ใส่ skill อยู่ในช่องอ่ะ ก็คือเราใส่อยู่ในเนี้ย เออ มันจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ ทำให้ติด toxic ก็คือปกติเราต้องพ่น skill ใช่ไหม มันถึงจะติด debuff นี้ แต่แค่เราใส่ skill อยู่ในช่องอ่ะ เราตีท่าอะไรก็ได้ ขึ้นเหมือนกัน เห็นไหม สิบเอ็ดแล้ว สิบสอง โอ้โห นี่เซิร์ฟ อันนี้ผมกดค้างอยู่เนี่ย เป็นเซิร์ฟที่ดี อ่ะ ก็ประมาณนี้ ท่านี้เอามาเพิ่มแบบ damage อีกนิดหน่อย ได้นิดหน่อย โอเค เพราะว่า skill หลักๆ หมดแล้ว ที่ใส่มา มีเท่านี้แหละ ที่เหลือนี้คือผม อ่า ผมใส่ท่า ท่า Shadow Dance มา เอามากันตัวตอนตีมอนใน World Map เจอพวกอาชีพตีไก่เนี่ย ผมใส่สะท้อนมานะ ขั้นที่สี่คือสะท้อน อ๋อ มันต้อง มันต้องหลบก่อน มันถึงจะใช้ได้ ก็คือใช้ก็ใช้ทดสอบไม่ได้นะ ใช้ให้ดูไม่ได้ แล้วก็คือท่าค่านี้ อุ๊ย แหลกขนาดนี้ ท่านี้ผมก็เอามาไว้หนีเหมือนกัน ตอนอยู่ใน ใน World Map แบบเรา เราฟาร์มมอนเงี้ย ตีมอนเงี้ย สู้สายเนี้ยแม่งสู้คนไม่ได้อะ เราใช้ท่านี้ใช่ปะ เขาเห็นแล้วใคร ใคร ใครเขาจะเดินมาเหยียบ ต่อให้แรงแค่ไหนเขาก็ไม่มาเหยียบอะ มันก็ไม่ มันก็เท่านั้น แล้วก็หนีดิครับ หนี แล้วก็สกิล E สกิล E Smoke ไอ้สกิล E หมายถึงผมใส่ในช่อง E นะ Smoke ถ้า Smoke เนี่ย เอ่อ ก็เหมือนกัน เอาไว้หนี ตอนเราอยู่ใน Smoke นี่เหมือนเป็นอมตะ ก็คือหลบ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ย หลบ หกร้อย ไม่ใช่หกร้อยเปอร์เซ็นต์ หลบ หกร้อย ก็ถ้าให้ผมแนะนำนะ ผมแนะนำว่า ไอ้ Smoke เนี่ย อัพ อัพได้ อัพได้ก็คืออัพท่าสามจะดีมาก มันจะทำให้เอฟเฟกต์ตัว Smoke มันติดเองตอนที่เรา เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามารถเราสามารถใช้ Smoke ได้เหมือนใช้ได้สองครั้ง ใช้แบบกดเองครั้งหนึ่งกับใช้ตอน auto ตอนเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งหนึ่ง แล้วก็สกิล R สกิล R ของผมคืออันนี้ Counter Attack Counter Attack นี่ก็เป็นสกิล PVP ที่ผมคิดว่าโหด โหดมากๆเหมือนกัน ก็คือเวลาคนตีมาใช่ไหม เราจะ blink ไปอยู่ข้างหลังอีกฝ่ายแล้วทำ stun อ้อนี่ไง ศูนย์จุดห้า วิ stun ตรงคำว่า stun อะมีเขียนอยู่ ศูนย์จุดห้า วิ stun แวบหนึ่ง แต่ อ่า นั่นแหละ คือหลักๆคือสกิลที่เหลือเรา เราไม่ได้เอามาฟาร์มอยู่แหละ ที่มีก็คือ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ แล้วก็คลิกขวา เออ ผมลืมคลิกซ้าย คลิกซ้ายก็สำคัญนะ เพราะว่าสายเนี่ย สายไอ้ Shadow Rainfall เนี่ย จะกิน Energy อย่างมาก เนี่ยใช้ที นี่คือ อันนี้คือกดไปเยอะแล้วนะ อือหือ อือหือ เนี่ยใช้แล้วแบบ Energy มันจะขาด คลิกซ้ายเลยจำเป็นที่ต้องเอามารี Energy คลิกซ้ายผมเลยเลือกเป็นตัวอันสุดท้ายเลย อยู่ไหนวะ คลิกซ้ายจ๋า อ่ะ คลิกซ้าย คลิกซ้ายผมเลือกเป็นอันสุดท้าย เพราะว่ามันปล่อยดาวกระจายมา ห้า นัดในครั้งเดียว มันจะทำให้เราดูด ดูด stamina เยอะขึ้นกว่าเดิมด้วย อืม ก็คือแบบ จะได้ไม่ต้องแบบใช้คลิกซ้ายบ่อยๆ กดทีนึงจะได้แบบเยอะๆไปเลย ไง point ก็เหลืออยู่แล้ว เราไม่ได้เอาไปอัพอะไร หลักๆที่เราอัพอ่ะมันใช้ไปหมดแล้ว ก็สำหรับสาย PVE ของผมก็ประมาณนี้นะ ในตัว H ในตัว H ก็อธิบายไปแล้วก็ใช้เหมือนเดิม ใช้เหมือนกัน ทั้งสาย PVP PVE ก็เดี๋ยวเราไปดู damage ของ Assassin ของผมสาย PVE นะครับ ในตอนลง Party Dungeon เออชั้นสาม
ถ้าทำดีแอดเทิร์นไว้ครับ
แอสเซอร์ไว้ครับ
ถ้า damage เยอะ
ขอให้ทัด
ดู ดู damage มัน
ให้เลยแอด
มาแข่งกับกูไหม
สองแสนสามแสนแปดร้อยสด
ยิงแข่งแล้ว ไอ้ฟังแล้ว
ใครโดนวะ
นั่นไงกูเฮ้ยกูกูโดน
ตกใจนึกว่ากูไอ้ยี่กูยืนฮิวเลยเมื่อกี้
เอาเพื่อนมันโดนนี่หว่าไม่ใช่กูเฮ้ยเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นตาคาวบอยแล้ว
เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยไวมากไวมากไม่ต้องช่วยกูละ
เอาไม่กล้าเพื่อนเก่งมาก
ได้อยู่ได้อยู่
ตีเข้าไปตีเข้าไป
มี damage เพิ่มแค่แค่มี damage เพิ่ม
ตีเข้าไป ตีเข้าไปตีเข้าไปอะไรวะ
วงวงมาวงวงมาแบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกันใช้
แล้ว
ไปฟังมึงไปดิฟังมึงไปฝั่งนู้น
กูแบ่งกับเพื่อนนะเออกูอยู่กับเบนซ่าดีกว่าเออกูเจ็บมากเลยครับเบนซ่าคุก
ไม่เป็นไรเลยครับ
โอ้ยเอาโหย
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
ยาวครับยาวครับ
damage ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเดี๋ยวเถอะ
เดี๋ยว
เอาเกียร์มันน้อยดีกว่าไอ้สัตว์ลืม
เกียร์เยอะไปฟังอีกเกียร์เยอะกว่าเบนซ่าอีก
โอ้ย เป็นไงเพียงแค่เรามี damage เพิ่ม
เออ
เอ้ย
เหมือนเดิมเลย
เราก็ไม่ได้ของ
เหมือนเดิมกับ stage สองที่กูเคยลง
<laughs> มันได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะไม่ใช่เหรอ?